ถุชนคนธรรมดาสามารถเข้าปฐมฌานได้ไหมครับพระอาจารย์
ได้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 หมดนั่นแหละการฝึกความเป็นอริยบุคคลไม่ใช่ไม่ใช่มาเป็นห่มพระอย่างเดียว นะเป็นได้ทั้งหญิงทั้งชายทุกฐานะแต่ว่ามันจะยากหน่อย นะเพราะว่าท่านเป็นผู้หาอยู่หากินอยู่เป็นผู้ยุ่งอยู่กับโลกอยู่นะมันก็น้อยนะมันน้อยที่จะเข้าถึง นะแต่โสดาบันเนี่ยมีความศรัทธาในพระรัตนตรัยไม่หวั่นไหว นะศรัทธาในพระพุทธเจ้าศรัทธาในพระธรรมศรัทธาในพระสงฆ์ไม่หวั่นไหวไม่ไหวนั่นไม่ไหวนี่นะไม่เชื่อเรื่องหมอดูหมอดงหมอเดาอะไรนะเจ้าที่เจ้าทางไม่เอาแล้ว นะเรื่องเรื่องเหนือโลกอะไรไม่ได้สนใจแล้วล้วนแล้วเชื่อแต่ในกรรมหรือการกระทำนั่นเอง นะนั่นแหละคือศรัทธาไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยแล้วก็มีศีลห้าสมบูรณ์นั่นแหละเข้าสู่ แตะกระแสความเป็นโสดาบันเบื้องต้นได้แล้วนะ แม้กระทั่งปฐมฌานปฐมฌานเนี่ยก็มีสติตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจ นะมีสติตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจไหลเข้าไหลออกเนี่ยไม่ได้ฟุ้งซ่านไปทางไหนก็มีสติประคองดูลมหายใจอยู่ก็เข้าสู่ความเป็นปฐมฌานแล้ว นะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก นะเข้าใจไหมล่ะปฐมฌาน นะจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวหรอกท่าน นะฝึกอานาปานสติเลยมันอยู่ในนั่นหมดนั่นแหละ นะมันหาได้ทุกอย่าง จากฌานหนึ่งจนถึงฌานสี่ก็หาได้อยู่ในอานาปานสติ นะเข้าใจไหมล่ะอภิญญงอภิญญาอะไรทุกอย่างก็หาได้ในอานาปานสติ นะเป็นสารตั้งต้นนะ แล้วก็ เป็นจุดจบด้วยอานาปานสติด้วยนะ